สวัสดีครับผม มื้อนี้มาพ้อกันอีกแล้วครับ กินเข่าท่งฟาร์ม สิมาเสนอเมนู บ้านๆนะครับ ต้มไก่ ต้มไก่บ้าน แซ่บๆนะครับ สไตล์กินเข่าท่งฟาร์ม ผ่ากลาง ผ่ากลาง เบื้องต้นก็มาเตรียม เครื่องแกงนะครับ มีพริกสด พริกสด ผ่าครึ่งก็ได้นะครับ หรือตำก็ได้ครับ แล้วข่าอ่อน ข่าอ่อนจากข้างฮั้วเลย ข่าอ่อนของแท้ <laughs> โอ้ นี่แหละครับ สไตล์กินเข่าท่งฟาร์มนะครับ นี่เลย ข่าอ่อนสักสองหัว นะครับ สดกับน้ำแกง ยำข่าอ่อนเผ็ดๆ มา สุดโยมหัน นะครับ ตะไคร้ผมสิเผาจักหน่อยหนึ่งเนาะ ตะไคร้เพราะว่าบ่มีใบมะกรูดเลย เผาตะไคร้ให้หอมจักหน่อยหนึ่งนะครับ พอน้ำเดือด แล้วเราก็เอา ข่าอ่อนพริกลงก่อนเลย นี่ครับ ตะไคร้ผมเผาจักหน่อยหนึ่ง พอให้หอม พอดีบ่มีใบมะกรูด <laughs> ประมาณนี้ ประมาณนี้ นี่แหละครับ นี่แหละครับ ทุบจักหน่อยหนึ่ง นะครับ ทุบจักหน่อยหนึ่งให้ความหอมก็ฟุ้ง ใส่หม้อลงไป ส้มป่อย ตัวเด็ดเลยครับนี่ ใส่ส้มป่อยลงไป ครับ ใบส้มป่อยก็สิประมาณนี้ ห่วยๆ พอน้ำเดือดเฮาก็ใส่เนื้อไก่ที่เตรียมไว้ลงไปนะครับผม นี่เป็นไก่แม่ไข่ <laughs> มีพวงไข่นำนะครับ น้ำออกสีส้มๆ ม่วงๆ เติมด้วยใบหม่อนนี่ครับ ซดน้ำดึงหูก็บ่ออก สมุนไพรไทย เจ้าภูเขียวใบหม่อน ปรุงรสด้วยน้ำปลา ทิพรส <laughs> จักหน่อยหนึ่งนะครับ ตามด้วยปลาซูครับ ปลาชูรส คนให้เข้ากันจักหน่อยนะครับผม แล้วก็ปิดฝาหม้อค้างไว้จักคราวหนึ่ง นี่ครับ สูตรเด็ดเลยตัวนี้นะครับ เอาเลือดที่เฮาต้มไว้นะครับ ไปตำแจ่วนะครับ ตำแจ่วเลือดนะครับ เบื้องต้นก็โรยต้นหอมผักชีก่อนนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับ ผักชีโรยหน้า <laughs> ตามสำนวน <laughs> เห็นไหมครับ โอ้ น้ำลายแตก เดี๋ยวเฮามาตำแจ่วเลือดกันครับ นี่ครับ เอาเลือดที่ต้มแล้วนะครับ มาตำให้ละเอียดนะครับ ตำ ตำ ตำเลยนะครับ ตำให้ละเอียด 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 พอละเอียดแล้วเราก็เติมพริกผงลงไปนะครับ ตามใจชอบ ผู้ใดมักเผ็ดก็ใส่หลายก็ได้นะครับผม อันนี้ผมสิบ่ปรุงรสนะครับ ผมสิเอาน้ำต้มมาผสมกับไอ้เลือดเลยนะครับ เป็นแจ่วเลือดนะครับ ในรสชาติที่คล้ายๆ กับน้ำต้มไปเลยนะครับ ได้ออกรสชาติเผ็ดหน่อยๆ หนึ่งนะครับ แล้วก็เติมหอมผักชีครับ นี่ครับ สูตรเด็ด สูตรเด็ด ซดน้ำต้มไก่ฮ้อนๆ กับแจ่วเลือด สุดยอด